ตัวที่มา happy birthday น้องโปรดนอนอยู่นี่ทุกคนเห็นหรือยัง
ขึ้นมาพักผ่อนแล้ว
ไม่เห็นจริงเหรอ
เดี๋ยวมัน
ไม่เห็นจริงเหรอ
Happy birthday
เขา happy birthday
เขาบอกว่า ทำไมเด็กสองคนนี้ยังไม่กลับบ้านอีกอะเราจะพักผ่อนอย่ารบกวนนะ
เราคือจระเข้หรือว่าเราคือตัวเงินตัวทอง พี่ปื้มอย่าใกล้เดี๋ยวเขากัดเอา
ได้เขากัด
เขากัดเลยนะ
น้องโปรดไม่กลัวเลยวิ่ง
เขาไม่ได้ดุขนาดนั้นแต่เขาก็ต้องการ
เขา
ต้องการป้องกันตัวเขา
เขากลัวเราไปทำร้ายเขา
ใช่บางทีเขาต้องอุ้ย เขาค่อนข้างเชื่องนะเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เขาไม่ขยับ
ถ่ายคลิปกัน
นี่ไงเราถ่ายอยู่
เขาบอกว่าอย่ารบกวนฉันนะฉันนอนหลับอยู่
ฉัน ฉันไปกินปลามาฉันอิ่มแล้วฉันขอนอนแป๊บหนึ่ง
อะไรน่ะลอยๆนี่ปลาฉลามมันน่ะ
เฮ้ยอะไรอยู่แท่งๆลอยๆเห็นปะ มันขยับได้ปะ
ขยับกัน
พ่ออุ้มว่าเหมือนขยับได้นะไอ้แท่งนั้นอะ
อะไร
เฮ้ยขยับเร็ว เกือบ งับ
ตัวอะไรอยู่
งับ
จระเข้ดูฉลามมั้ย
พวกนายเสียงดังฉันรำคาญฉัน จะไปแล้ว พวกนายรำเสียงดังมากฉันอยากนอน พวกนายอย่ากวนฉัน
โอ้ยอย่างพูด
<laughs> พวกนายอย่ากวนฉันฉันจะนอน ฉันจะนอน
ฟ้าอะไร
ฉันจะหลับจะนอนพวกนายอย่ามากวนฉัน
หรือเปล่าไม่รู้หรือว่าปลาบูทอง
นี่แม่บอกแม่มาเจอปลาบู
แล้วแล้วมาดูปลาบูทองปลาบูทอง
แม่บอกเจอปลาบูทอง
เห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
ปลาบูทอง
ปลาบูปลาบู
ไหน
นี่ไงปลาบู
ฮะ
สงสารแต่แม่ปลาบู
เห็นไหมครับ พี่ พี่ปื้มปลาบู
อาศัยอยู่
หนูอยากไปจับอ่ะ
ในฝั่งคงคา
พี่ปื้มมาดูปลาบู
พี่ปื้มมัวแต่ดูตัวเงิน
ปลาดูปลาดู
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
เอาเข้าไปแล้วเขาจะไปนึกมาดูปลาบูก่อน
จะไปแล้ว
มาดูปลาบู
เนี่ย แม่ปลาบูทองดูเด็กๆสนใจมากเด็กๆสนใจมากไปแล้วไปแล้วลงน้ำไปแล้วนั่นไง
เอาลงน้ำไปแล้ว เขารำคาญพวกเรา ปลาบู
ปลาบูไม่กระดุกกระดิกเลยเขานอนอยู่
ไหนอะปลาบู
นั่นไงเห็นไหมน่ะเห็นหัวไหมน่ะ
เห็นเห็นเห็น
พ่อโยนชิ้นนี้ไม้นี้ไปนะ ชึบ อ้าวไม่ขยับเลย
ไม่ใช่ต้นสตัวอะไรเลย
อันนี้นะ ขยับยัง อยู่นะหนึ่งสองสาม นี่ไง ขยับแล้ว โอ้ก็เชื่องอยู่เนาะเขาไม่ค่อยขยับไปไหนเลย
เพื่อน
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหว่ายเหมือนจระเข้มาก ว่ายเหมือนจระเข้มาก
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวอะไรอ่ะ
ไปแล้วจระเข้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ก็ตัวนั้นไงที่นอนอยู่ตรงนี้ไง
ใช่
เขากินอะไรเป็นอาหารรู้ไหมครับทุกคน
ปลา
กินปลากินซากสัตว์ตายเขาเป็นตัว
ปลา
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวเก็บเศษอาหารให้กับเรานะ เป็นสัตว์ที่ห้ามทำร้ายนะถ้าเราทำร้ายนี่ผิดกฎหมายนะ
กฎหมาย
เขาเรียกว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับเป็นสัตว์สงวนใช่ไหมสัตว์คุ้มครอง เป็นสัตว์คุ้มครอง
โอ้
เราห้ามทำร้ายเขาดูดิดูท่าว่ายเขาดิเห็นแขนเขาไหมเขาหูบแขนนะ
ตัวเงินตัวทอง
เขาหูบแขนเขาว่ายอย่างนี้นะตืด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 
ใช่ อันนี้ตัวเงินตัวทอง
ใช่ไหม
ถ้าตัวเงินตัวทอง
อ่า
อันนี้ตัวเงินตัวทองนะตัวเงินตัวทอง
นี่นี่เขาจะขึ้นแล้วเขาจะมานอนตรงนี้แน่เลย
เขาจะมารอน้องโปรด
เขาบอกเขาจะขึ้นนอนตรงเนี้ย
ขอกินเค้กด้วยหน่อย หอมจังเลย
เขาจะมานอนกันละตรงนี้แต่ละ
เราก็หลบสิเขาจะขึ้นน่ะ
แต่เรามากวนเขาไง เรายืนอยู่ห่างๆนะ เด็กๆชอบดูมากเลย แต่ถ้าแต่ถ้าลงบ่อปลาเราไม่ดีเลยนะ
ได้
เขากินปลาบ่อเราหมดเลยเยอะเลยนะ เขาออก
ได้ไป
น้องโปรดเดี๋ยวเพื่อนถ่ายรูป
เอาพ่อถามครับคำถามคำถามเขาออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่
ฮะ ตัว
ผิดครับ
ใคร
ออกลูกเป็นไข่
ก็เหมือนจระเข้
ใช่เหมือนจระเข้เลย
เฮ้ยนั่นเขาชูคอแล้วเขาชูคอแล้ว
บอกพวกนายยังไม่ไปอีกเลย นู่นแต่เขามีอะไรที่ไม่เหมือนจระเข้รู้ไหมครับเห็นไหม
เออเราไปกัน
เขาไม่มี
เขามีลิ้นแลบๆ
เขาไม่มีเกล็ด
เขาเขาเรียกว่าอะไรพี่เพิ่มเขามีลิ้นแฉกออกมาจระเข้ไม่มีนะ
ลิ้นแหลมๆเหมือนกิ้งก่า
ใช่
เล่นเหมือนกิ้งก่า
เขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะอยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้ <laughs>
พี่อยากพี่อยากต้อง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  พี่เพิ่งซูมดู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 แขนมีแขนด้วย
ใช่เขามีแขนเขามีขาเขามีหางเขามีลิ้น
เขาไม่เขาไม่มีเก็บ
เขามีเกล็ดสิเห็นไหมก็เกล็ดตรงหนังแข็งๆนั่นแหละ
แลบลิ้นสิ ตัวอะไรไม่รู้ จระเข้มันสองตัว
สายพันธุ์เขามีเยอะมากเลยนะเขามีแบบว่าแบบ ภาคใต้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวอะไรตัวแลนใช่ไหม
จอแลน
ตัวเล็กตัวจะเล็กกว่านี้เขาจะปีนต้นไม้เก่งมาก ตัวนี้จะปีนต้นไม้ไม่เก่ง
ใช่สามารถ
ไหวมาเร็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 วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไม่มีใครกลัวเลยบ้านนี้อ่ะ ไม่มีใครกลัวเลยอ่ะ
หนูไม่กลัว
เหรอ
บ้านเรามีเยอะไงเราเห็นบ่อย
เยอะป้า
เอาแล้วเราจะมีอาหารไหมไหมอ่ะขนมเค้กน้องโปรดเลี้ยงได้ไหม
จะให้โยนลงเขากลัวน้ำเขาเน่าเปล่า
ขนมเค้กน้องโปรดโยนดีกว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโปรดอดกินใช่ไหม
มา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 
ถ้ามันอดเกมมันกินไม่ได้
<laughs> กินได้แต่เราจะอดกินนะ
เอาลงไปนิดนึงไหม
อ้าวแม่มีมาเหรอ ได้ เราเน้นตรงนมปังนะเราไม่เอาตรงครีมนะ อ้าว
เพิ่งจะรอถ่ายรูปนะ
เราดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปลาจะกินขนมเค้กน้องโปรดหรือเปล่านั่นไง เห็นไหม ปลาร่วมฉลองวันเกิดกับน้องโปรดด้วยนี
คราวหลังเราค่อยซื้อมาเลี้ยงนะ
่ เราอย่าเลี้ยงเยอะครับเดี๋ยวครีมปลาไม่ค่อยกินกินขนมปังครับ
อ๋อโอเคงั้นพอแล้วมีขนมปัง
โอ้ขนมปังเหลือหน่อยนึง ทำไมเละอย่างนั้นครับแม่
ก็เราไม่มีกระป๋องอาหาร
<laughs> อ้าวปลากินไวมาก วันหลังเราพกอาหารมาได้นะนี่ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ อุ้ยกระโดดลอยเลยอ่ะโอ้โห
แล้ว หมดแล้วนะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมปลาบึก มีปลาบึกด้วย
เดี๋ยววันหลังซื้ออาหารมาให้
นี
เออ่เจ้าปะบุด
ปลาบึกไปแล้ว
ปะบุดปะบุด
ปลาบึกหายไปแล้วอ่ะโอ้ปลานิลตัวใหญ่มากนี่นี่ปลานิลปลานิล โอ้ผ่าน
อะไรนะพ่อ
ปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลตาขาวๆน่ะ
ไหน
ทุกคนคิดว่ามีปลาหมอคางดำไหมครับในนี้
ไม่มี
ไม่น่ามีนะตรงนี้ยังไม่มีการระบาดเนาะ เป็นแหล่งน้ำปิดน่าจะยังไม่มีพี่ปลื้มในนี้มีปลาเปล่านั่นไงปลาหางนกยุงหรือเปล่าน่ะเห็นเปล่าตัวเล็กๆทำไงว่าอยู่
ใช่ เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักไหม
จับไปเลี้ยงได้ไหมปลาหางนกยุงปะนี่ไง ปลาหางนกยุง อุ้ยไปแล้ว ว้าวตรงนั้นมีปลาไหมน้องโปรด มีเยอะเลยใช่เปล่าตัวเล็กๆนี่ไงนี่ไง ปลาท้องแตกใช่ไหมเหมือนที่บ้านเราอ่ะ
ใช่
ปลาที่มีลูกเยอะๆในท้องอ่ะนี่ไงนี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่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  เขาบอกว่าเป็นปลาสายพันธุ์เดียวกับอะไรนะปลาหางนกยูง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ